พระมนัส พระลูกตถาคตลาสิกขาแล้ววันนี้ เรื่องราวเป็นยังไงไปรับชมกันครับ
แล้วกันเนาะอาจจะออกพรรษาแล้วอาจจะเป็นการที่จะกลับมาบวชใหม่ก็ได้เด้อาจจะเป็นการมาบวชใหม่ในช่วงออกพรรษาเพราะการบวชของการลาสิกขาของเราหรือการสึกของเราไม่ได้ผิดต่อกฎ กติกาข้อใดแต่บางครั้งบางคราเราก็ต้องทำไปด้วยเหตุผลที่เราสมควรที่จะรู้หลบเป็นเปกเปกรู้หลีกเป็นหางเนาะแล้วก็หลังจากนั้นอพอออกพรรษาแล้วจะไปนานเวลาเท่าไหร่อย่างไรจะกลับมาบวชหรือไม่เป็นอย่างไรเราไม่เสียดายพรรษาเราไม่เสียดายอะไรแต่เราเสียดายธรรมชาติพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเสียดายเรารักไว้ซึ่งชาติพันธุ์และลูกหลานของเราต่อไปนะก็ขอกล่าวถวายความเคารพคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะและก็ขอ สวัสดีเอาแล้ววันนี้ก็ขอ ขออะไรเนาะจะเจริญพรหรือสวัสดี <laughs> ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ว่าได้แสดงบทบาทต่างๆมามากมายแล้วเกี่ยวกับเรื่องของในทางพระพุทธศาสนาเนาะและก็ตอนนี้ก็ได้ทำการศึกษาขาลาเพศแต่ไม่ได้เป็นเปรตอยู่ในวัดนะเออก็ทำทำหน้าที่ในการปกป้องพระพุทธศาสนากันต่อไปบางท่านอาจจะเห็นใส่หมวกแล้วเออแต่ว่ายังไงก็จะเปิดเปิดให้เห็นชัดๆก็แล้วกัน <laughs> เพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนว่าสิ่งที่เราได้ทำมามากมายแต่อย่าคิดว่าลูกตถาคตเป็นผู้ที่ขี้ขลาดไม่ใช่นะบางครั้งบางคราเราต้องไปตามสถานการณ์ในการปกป้องซึ่งชาติพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์กันเนาะนี่คือสิ่งที่ว่าอยากบอกให้ทุกคนน่ะได้รู้ว่าเราอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ก็จะทำงานในการปกป้องชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะเพราะฉะนั้นคือลูกตถาคตเนี่ย ในนามลูกตถาคตใครจะศรัทธาไม่ศรัทธาแต่อาตมาคิดว่าเราชาวพุทธที่เคยเป็นสมาชิกด้วยกันก็คงศรัทธาและเป็นการส่งเสริมอยู่เหมือนเดิมรอดูต่อไปอะไรจะเป็นอย่างไรแต่ขอให้เวลานั้นเป็นเครื่องพิสูจน์และกำหนดเวลาว่าลูกตถาคตควรจะทำอย่างไรเวลาไหนสถานการณ์เหมาะสมหรือไม่นะอย่างไรก็ขอฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะอาจจะออกพรรษาแล้วอาจจะเป็นการที่จะกลับมาบวชใหม่ก็ได้เด้อาจจะเป็นการมาบวชใหม่ในช่วงออกพรรษาเพราะการบวชการลาสิกขาของเราหรือการสึกของเราไม่ได้ผิดต่อกฎ กติกาข้อใดแต่บางครั้งบางคราเราก็ต้องทำไปด้วยเหตุผลที่เราสมควรที่จะรู้หลบเป็นเปกเปกรู้หลีกเป็นหางเนาะแล้วก็หลังจากนั้นอพอออกพรรษาแล้วจะไปนานเวลาเท่าไหร่อย่างไรจะกลับมาบวชหรือไม่เป็นอย่างไรเราไม่เสียดายพรรษาเราไม่เสียดายอะไรแต่เราเสียดายธรรมชาติพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเสียดายเรารักไว้ซึ่งชาติพันธุ์และลูกหลานของเราต่อไปนะก็ขอกล่าวถวายความเคารพคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะและก็ขอ สวัสดีกับท่านสมาชิกด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะเราจะสู้ต่อไปเราจะเดินหน้าต่อไปขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและส่งเสริมสนับสนุนด้วยกันนะก็ขอให้ทุกท่านนะจงมีแต่ความสุขด้วยกันทุกท่านทุกผู้ทุกทุกคนนะ
ขอกราบถวายความเคารพคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพทุกรูปทุกนามนะครับกับผมและก็ขออนุโมทนากับ เจ้าไทยชาวพุทธผู้มีสัมมาทิฏฐิในสัมมาทิฏฐิในคำสอนของพระบรมศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะ วันนี้มาพบกัน มาพบกันในยามที่เวลาว่างๆกันแล้วกัน <laughs> มาพบกับพระพระฟันหลอ <laughs> ธรรมชาติเนาะใครจะว่าอะไรก็ช่างเลยเนาะเดี๋ยวค่อยหาปัจจัยไปซื้อไปใส่เอาก็ได้เนาะค่อยไปเสริมเติมแต่งให้มันพอไปได้ตามอัตภาพ <laughs> เออ วันนี้พอดีมามีเวลาตรงนี้หน่อยก็จะมาพูดสักหน่อยเนาะเรื่องเกี่ยวกับภัย ภัยของพระสงฆ์เรา พระสงฆ์ที่ออกมาทำหน้าที่ในการปกป้องชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะ สัญลักษณ์ของพระสงฆ์ก็คือปกป้องพระพุทธศาสนาอยู่แล้วแต่ว่า เราก็ต้องมาทำหน้าที่กันทุกอย่างตามหน้าที่ตามบทรัฐธรรมนูญไทยเนาะในหน้าที่พลเมืองไทย <laughs> ในหน้าที่นะ รัฐธรรมนูญในมาตราห้าก็เป็นรัฐธรรมนูญอันสูงสุดอยู่แล้วเนาะจะมี กฎหมายส่วนใดที่จะมาขัดแย้งนี่ถือว่าใช้ไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันก็แล้วกันว่า อะไรที่เป็นสิ่งเป็นภัยต่อพระสงฆ์ที่ออกมาในการปกป้อง นะปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลักสามสถาบันตามหน้าที่พลเมืองนะตามกฎหมายที่เรามีสิทธิมีสิทธิในการที่จะ มีความเสมอภาคทางด้านกฎหมายก็ดีในเมื่อการปกครองนะของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะที่ไม่ไม่พูดถึงพรบสงฆ์ก่อนนะ <laughs> พรบสงฆ์นี่คนละคนละประเด็นกันเรามาพูดถึงหน้าที่พลเมืองซึ่ง ทุกคนน่ะนะต้องมีบทบาทอยู่ในคำว่าหน้าที่พลเมืองตรงนี้แต่ว่าหลายคนยังไม่เข้าใจ <laughs> หลายคนยังไม่เข้าใจโดยเฉพาะบุคคลที่มองข่าวด้านเดียวหรือพูดเพื่อประโยชน์ประโยชน์ของพวกพ้องไม่ได้พูดถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นวงกว้างนะเขาก็ย่อมตีความไปในทางที่ไม่รู้คำว่าหน้าที่พลเมืองก็เลยออกมาในการด่าบ้างละต่อต้านบ้างแหละกับพระสงฆ์ที่ออกมา พูดเรื่องภัยที่มีต่อหลักสามสถาบันนะแต่นั่นก็คือเป็นการแสดงวุฒิ วุฒิภาวะในทางปัญญา <laughs> ในทางปัญญาว่าบุคคลคนนั้นออกมาพูดนี่เป็นสิ่งที่รอบรู้เกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองหรือไม่อย่างเช่นอาตมานี่ บางทีถ้าให้เรารอบรู้ไปเนื่องเรื่องของการศึกษาการศึกษาในทางฝ่ายพระสงฆ์อย่างเช่นปริญญาอะไรอย่างโน้นอย่างนี้อาตมาก็ไปไม่ถึงตรงนั้นเราก็ต้องยอมรับเพราะเราสามารถศึกษามาได้แค่นี้ตามที่เราควรพึงจะเป็นอย่างน้อยนักธรรมโทนักธรรมตรีนักธรรมเอกแค่นี้ก็พอ <laughs> เพื่อการปฏิบัติได้เราไม่ใช่ไม่ใช่เรียนมาเพื่อที่จะไปเอายศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ใช่เพื่อไปเอาตำแหน่ง นะเราเรียนเราเรียนศึกษามาเอาให้ได้แค่แค่นี้ตรงเพื่อนำมาปฏิบัติเออ นะและก็จะพูดถึงสิ่งเหล่านี้ว่าภัย ที่กำลังมีต่อพระสงฆ์ที่ออกมาในการปกป้องพระพุทธศาสนา มันเป็นภัยจากฝ่ายการปกครองสงฆ์ นะภัยจากฝ่ายการปกครองสงฆ์นะ <laughs> ภัยจากฝ่ายการปกครองสงฆ์ที่ บวชอยู่ในพระพุทธศาสนา แต่ไม่รักษาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเป็นหลักเกณฑ์ ตกไปเป็นเครื่องมือให้กับนักกฎหมาย โดยใช้กฎหมายอยู่เหนือ เหนืออะไรธรรมวินัยที่เกิดมาแล้ว สองพัน กว่าปี โดยกฎหมายนี่ก็มีมาไม่กี่ร้อยปีนะ ประมาณกฎหมายตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าโดยผ่านรัฐธรรมนูญขึ้นมารัฐสภามาเนาะก็เป็นสองสี่เจ็ดห้าก็หนึ่งร้อยกว่าปีแต่ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติไว้ให้กับคณะสงฆ์ มันมาต้อง สองพัน กว่าปีแล้วใช่ไหม <laughs> เอออันไหนมาก่อน อันไหนมาก่อนและทีนี้ถามว่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่เป็นหลักสถาบันหนึ่งในสามสถาบันใช่ไหม เออถ้าใช่แล้วทำไมอ่ะถึงพระสงฆ์เราเนี่ย ถึงไม่รักษาความเป็นสถาบันส่วนหนึ่งให้ถูกต้องตามธรรมวินัยในบัญญัติข้อต่างๆวินัยวินัยเอาไว้ นะ ในเมื่อพระสงฆ์นี่ไม่ได้ รักษาธรรมวินัยตามที่ตนเองได้ประกาศกล่าว ในคำสอนของพระพุทธเจ้าต่างๆ เรียนมามากต่างๆแต่ไปอยู่ภายใต้กฎหมาย ที่ฆราวาสชี้ไม้ชี้มือและไปทำตามซึ่งกฎหมายต่างๆก็มาหลังพระวินัยของพระพุทธเจ้าไม่รู้ต้องกี่ร้อยกี่พันปี ใช่ สิ่งเหล่านี้คือเป็นจุดอ่อนแอของพระสงฆ์ จุดอ่อนแอของพระสงฆ์ฝ่ายปกครองสงฆ์ ที่ตนเองไม่ใช้สิทธิ์ในสถาบันพระพุทธศาสนาที่เป็นหลัก ของประเทศไทย <laughs> ไม่ได้ใช้ สิ่งเหล่านี้ มาในการยับยั้งในการยับยั้ง ในกฎหมายที่ มันมันขัดต่อพระวินัยบทบัญญัติทางพระพุทธศาสนา แต่กลับไปเป็นเครื่องมือให้เขาเท่ากับว่าพระสงฆ์ฝ่ายปกครองไม่ได้อยู่ในจุดยืนในคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ไปก้มหัวรับใช้ฆราวาส เพื่อเป็นการกำจัดพระสงฆ์ต่างๆด้วยกฎหมายก็ดีหรือด้วยการข่มขู่ก็ดี นี่คือจุดอ่อนแอของฝ่ายปกครองสงฆ์ที่ไม่รักษาธรรมวินัยแต่เวลาออกมาพูดและเรียนจบโน่นจบนี่จบสูงสูงทั้งนั้นเลย แต่จบสูงความรู้สูง แต่ไม่เอาสิ่งเหล่านี้ความรู้ความรู้ใน ทางพระพุทธศาสนาบทบัญญัติต่างๆมาเพื่อเพื่อพูด หรือเป็นข้อโต้แย้ง ว่าสิ่งไหนที่ใช้จัดการกับพระสงฆ์อย่างไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม <coughs> อาตมาจะยกตัวอย่างก็แล้วกัน อ่ายกตัวอย่างอย่างเช่น มีใครบ้างยกตัวอย่างนะเดี๋ยวหาว่าเข้าข้างกันเด็กยกตัวอย่างยกตัวอย่าง <laughs> คืออย่างเช่น อ่า ช่วงนี้ใครนะกำลังดังเลยพระอาจารย์สันติใช่ไหม เออพระอาจารย์สันติฉายาอะไรไม่รู้หรอกอยู่ในโลกโซเชียลที่กำลังดังนั่นแหละนะ ยกตัวอย่างว่า กรณีที่ได้เกิดเหตุขึ้นมานี่คือยกตัวอย่างนะ กรณีที่ได้เกิดเหตุขึ้นมาในการ อย่างเช่นท้าตีท้าต่อย กับฆราวาสแต่อาตมาก็ยังเห็นว่าไม่ได้ต่อยนะ <laughs> ยังไม่ได้ต่อยนะแต่ว่าเออยังไม่ได้ต่อยและอีกอย่างหนึ่งสิ่งเหล่านี้ มันสามารถที่จะ แก้ไขได้ด้วยซ้ำไป แก้ไขได้ด้วยซ้ำไปไม่ใช่เรื่องยาก ใช่ไหมและ คำแต่ละประโยคนี่ เราก็ต้องดูเนื้อเต็มด้วยนะ บางทีเอาแค่คำว่าต่อยกันเอาไหมต่อยกันเอาไหมแค่นี้มาพูด <laughs> แต่ไม่ได้ไม่ได้ดูว่าไอ้ที่พูดต่อจากนั้นคืออะไรอะนะก็เลยไปติดอยู่กับกระแสนี้แหละนะนี่คือยกตัวอย่างให้ฟังถามว่าในกรณีเหล่านี้ ถ้าทางพระสงฆ์นี่ถึงกับปาราชิกไหมก็ไม่อีกถามมาแล้วเป็นอะไรโลกวัชชะ โลกวัชชะนี่คือมันเกิดจากอะไรรู้ไหมคำว่าโลกวัชชะ โลกติเตียนใช่ไหม ใช่ไหม โลกติเตียนอืม โลกติเตียนเนี่ยคือพระพุทธเจ้าไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะ จริงๆนะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ